สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจนะครับโดจาใช่ไหมจะโดจาปะหรือจาวาวะ ซึ่งเราต้องทำเคสอะไรพวกนี้ก่อนนะถึงเราจะไปหมัดมังกรได้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะที่จะมาทำนะเพราะว่ามันทำได้วันละครั้งนะครับเราจะทำเป็น3วันนะครับทุกคนก็คือ3ครั้งนั่นเองนี่จะเป็นครั้งที่1นะครับทุกคนก็คือ3ภารกิจนี่นะเราต้องมาคุยกับบักนี่นะทุกคนแต่ว่าถ้าเราจะรับได้อะ mastery เราไอหมัดเนี่ยมันต้องมี500นะแล้วไอหมัดเนี่ยมาจากไหนนะทุกคนที่จริงอ่ะมันจะไปอยู่ไอเกาะผีนะแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่เกาะนี้ละก็คือกดเอาจากบักนี่ได้เลยนะทุกคนเราก็จะมาคุยก่อนละกันนี่นะครับมันก็จะแบบว่า 0% อะไรเงี้ยเราต้องไปตีมอนนะครับทุกคนตัวเวลเท่ากันกับเรานะประมาณเดียวกับเราอะตอนนี้ผม2556ใช่ไหมผมก็ต้องไปนี่นะก็คือไปตรงนู้นเลยนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้นะว่าต้องตีกี่ตัวถึงจะได้นี่แล้วก็ตีไปเลยนะครับทุกคนก็คือมันก็ง่ายอยู่นะที่จริงทุกคนจะรับเคสก็ได้นะแต่ว่าขอตีแบบชิวๆเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมลองตีสัก2ตัวเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันขึ้นหรือเปล่านะมาดูนะครับว่าขึ้นหรือเปล่าปึ๊บ ขึ้นมา 10% นะ2ตัว 10% นะครับทุกคนเราต้องตีประมาณกี่ตัววะประมาณ10ตัว20ตัวปะทุกคนผมว่าน่าจะประมาณ20ตัวปะ โอเคอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับทุกคนถ้าผมนับไม่ผิดนะแต่ว่าเผื่อไว้ดีกว่าเผื่อตีตัวดีกว่ามาดูนะครับว่าจะ 100% หรือเปล่านะครับทุกคนเพิ่ม100โอเคกดเคลมไปแล้วครับทุกคนเราก็จะได้ ไว้มานะครับก็คือเป็น accessory นะครับทุกคน นี่ซึ่งมันจะบวกนะครับต่อยอ่ะหมัดอ่ะ 2% นะครับทุกคนแล้วก็วิ่งไวนะครับ 10% แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยอันนี้แล้วเราก็รับต่อได้เลยนะทุกคนนี่นะครับทุกคนเราต้องไปที่เกาะสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ต้องมาท่าเรือตรงนี้นะแล้วเราก็ต้องไปล่าพวกฉลามพวกปลาปริญญาอะไรเงี้ยปลาไหลไฟฟ้าอะไรเงี้ยทุกคนเราต้องไปล่านะ DC Shop ขายไก่ตันราคาถูกผลมจิพระตื่นผลมังกรมีหมดไก่ตันเผ่าเวสี่เผ่ามังกรก็มีรับกด game pass rate ดีใช้แค่ชื่อเท่านั้นบริการฟาร์มทุกอย่างในเกมรับเติม Robux แท้เติมไวมากมีโค้ดแจกด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิป อ้าวมาผิดทางมันต้องไปฝั่งนู้นโอ้โหมันก็เหมือนกันนะนี่เราต้องออกไปจากข้างหลังนี่นะครับทุกคนก็คือน่าจะเป็นเอตัวนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเลยแล้วกันไหนหนุ่มไอ้หนุ่มอยู่ไหนหนุ่มไอ้หนุ่มฮะมันจะมืดๆหน่อยนะทุกคนตรงนี้ โอ้ไม่น่าหน่อยนะมันน่าจะมากเลยล่ะโอเคเราก็ตีเลยนะเราทำการตีมันตีไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะมันใช้ได้แค่ skill นี่ไงผมว่าละตีมันใช้ได้แค่ skill อ่ะทุกคนตีไป ตีไป มันจะตายเอ้ยใจเย็นนะเฮือ โอเคมาแล้วนะครับทุกคนไอตัวพวกนี้มาจัดการมัน จัดการมัน ปึ๊บตูมโอเคโอเคได้อยู่
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า skill นี่ วี
โอ้โหโคตรแรงเอ้ยได้มาแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ยโอเคนี่ไงนี่ไง ปึ๊บมาต่อไปละเฮ้ยเฮ้ยโคตรดีเฮ้ยยังมีอีกตัวเหรอไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่มเรือพี่ ไอ้นุ่มไอ้นุ่มเรือพี่ไอ้นุ่ม ไอ้นุ่ม โอเคตีไปครับตอนนี้ตีไปครับตีโอเค skill Z ตีไป ผมจะเอาให้ได้เยอะที่สุดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้ ครับใจเย็นครับไอ้ skill Z เรียบร้อยเฮ้ยมาดูนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคนตีไป2เซตปะเมื่อกี้มาดูนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ 100% นะครับทุกคนโอเค ได้แล้วนะครับตอนนี้เป็น yellow นะตัว yellow ก็คืออันนี้เลยอย่างสีเหลือง yellow ก็จะดีกว่านี้มาแบบว่าคูณ2อ่ะก็คือแบบว่าต่อยแรง 4% อะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งเร็ว movement speed อะไรเงี้ย40นะครับแค่นั้นเลยทุกคนโอเคแล้วเราก็รับอีกนะครับได้เลยโอเคต่อไปนะครับเราต้องไป trade ผลนะครับกับเพื่อนนะ โอเคเราต้องมา trade ผลนะครับภารกิจนี้มาเราก็ได้ผู้โชคดีมาแล้วนะครับเอาไปเลยโอเคเราต้องกด ready ไปนะครับทุกคนโอ้โหทำไมเพียนมันจังวะ <laughs> แล้วปิดไปได้ด้วยนะผมไม่รู้นะว่าต้อง trade ไปหรือ trade มาด้วยเปล่านะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวลอง trade ไป trade มาดูโอเคได้แล้วนะครับตอนนี้ trade ไป trade มานะครับแล้วเราก็ต้องกลับไปที่ Hydra เหมือนเดิมนะครับมาทุกคนตรงนี้นะครับมาเลยมาดูนะครับว่า 100% หรือเปล่า 100% นะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเราได้มาแล้วนะ orange นะครับทุกคนเป็นสีส้มซึ่งสีส้มนะครับทุกคนก็จะต่อยแรง 6% นะครับแล้วก็ movement speed นะครับ30นะครับทุกคนโอเคซึ่งต่อไปนะครับเราต้องรอประมาณ12ชั่วโมงนะเพื่อที่เราจะมาทำนะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันนะครับอีก12ชั่วโมง Good morning ครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับทุกคนก็คือเราก็ต้องมารับเหมือนเดิม เราต้องมารับเหมือนเดิมนะครับนี่เช้าหน่อยนะทุกคนก็ อาจจะแบบ คือเคสเนี่ยทุกคนมันจะให้เรานะครับแบบว่าขี่ออกจากเกาะ เป็นเกาะนี้แล้วกันไปประมาณ 5,000 เมตรก็ได้นะเอาชัวร์ๆถ้าเอาชัวร์ๆก็ 5,000 นะทุกคนทำไมมันมีแต่ quest ขี่เรือวะเราก็ต้องเอาเรือที่เร็วที่สุดในโลกมาปะเรือ S แต่ผมชอบ S แบบเก่ามากกว่าแต่ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ใช่ปะเรือนี้มันไม่ค่อยแรงไงอยากได้เรือ S แบบปกติอ่ะมันจะได้แรงโอเคเราก็มากดตรงนี้ได้นะทุกคนนี่ฮะกดปุ๊บมันก็จะเขียนเลยว่าเราไปแล้วกี่เมตรนะครับทุกคนเราจะไปประมาณ 5,000 เมตรนะครับตอนนี้500 500ได้เปล่าวะแล้วกลับเลยอะ โอเคทุกคนตอนนี้มาได้ 2,000 แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเรือเรามันจะไปถึงจริงเปล่าวะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับทุกคนแล้วน่าถึงแบบปกตินะแต่ว่าถ้ามันผิดพลาดก็คือเรือเราน่าจะแตกนะเราใช้ผลแสงไปได้ปะแบบบินไปเลยอะไรเงี้ย เอาละครับตอนนี้ในที่สุดเราก็จะ 5,000 แล้วนะครับ 5,000 แล้วครับกระโดดปุ๊บแล้วเราก็ไปเกาะไฮด้าเลยนะครับอย่างไวนะครับกลับบ้านมาดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้นี่ร้องไห้นะบอกไว้ก่อน นี่กูร้องไห้จริง โอเคทุกคนผมล่องเรือไปไม่เท่าไหร่นะประมาณ 3,000 4,000 ก็ได้มาแล้วนะทุกคนเพื่อเผื่อไม่ถึง 4,000 ทุกคนก็น่าจะได้แล้วนะครับเต็ม 100% นะแบบเดินเรือ2ครั้งอะไรเงี้ยโอเคผมก็จะเคลมไปเลยนะครับโอเคได้ green นะครับได้ green มา green นะครับทุกคนจะบวก 8% นะครับต่อยนะแล้วก็ movement speed 40% นะครับโอเคต่อไป quest ต่อไปน่าจะง่ายอยู่นะ แต่ว่าต้องใช้เพื่อนนะครับทุกคนผมจะว่าไปแมนสั้นเลยนะครับ ซึ่งมีไอปอนรออยู่ ซึ่งตอนนี้มันได้หลุดจากเซิร์ฟไปละโอเคเราต้องมีเพื่อนหนึ่งคนนะครับมันมาละแล้วผมก็จะสุ่มไปนะทุกคนได้ผลอะไรก็ผลนั้นแหละแล้วต้องเอาให้มันนะแต่ไม่รู้ว่าต้องให้กลับป่ะนะทุกคนโอเคเอาให้มาปุ๊บแล้วไอ้นี่ก็เอาวางปุ๊บแล้วก็เก็บอะไรประมาณนี้นะทุกคนหรือไม่ก็อาจจะแบบว่าเอาไว้ในตัวมันอะไรอย่างงี้เนาะแบบไม่ต้องลงพื้นโอเคทุกคนประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้มานะครับโดจา ปึ๊บโอเค 100% ครับเคมไปเลยนะครับได้มาบูนะครับได้บลูมาบูนี่ต่อยแรง 10% นะครับทุกคนแล้วก็ movement speed 50% นะโอเคต่อไป quest สุดท้ายนะครับทุกคนซึ่งเราต้องไปตีไอ้บอสที่เกาะเต่าอะทุกคน3ตัวเดี๋ยวผมพาไปนะก่อนอื่นเลยเราต้องไปเกาะตรงกลางก่อนนะครับมาตรง C นี่ก่อนโอเคเราต้องมาคุยกับไอ้ตัวนี้นะ elite เราต้องตี elite อะ3ตัวนะครับเราก็สแกนหาเลยนะแต่ว่าผมจะใช้ไอ้อันนี้ละกัน accessory อันนี้ นี่ทุกคนตัวนี้นะครับมาเราต้องตีประมาณ3ตัวนะ เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยได้อะไรมาวะตัวแรกนะครับทุกคนเราต้องตีประมาณ3ตัว เราต้องรอประมาณ10นาทีนะถึงมันจะเกิดโอเคมาดูนะครับว่าตัวแรกเราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะเราตีไปแล้วตัวแรกนะครับ 33% นะครับเราต้องตีประมาณ3ตัวนะครับ3ตัวโอเคเดี๋ยวผมขอไปตีอีก2ตัวที่เหลือเลยนะครับโอเคตอนนี้นะครับเรือตัวสุดท้ายแล้วนะครับอยู่ที่เกาะเต่าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะอยู่หลายเกาะนะทุกคนก็อ่านข้อความให้ดีนะครับนี่นะครับทุกคนเจอแล้ว easy เลยอะผลเนี้ย ผลเสือผลเสือก็คือผลเสือมันยังค่ำเลยวะโอเคทุกคนได้มาละแต่ว่าเราจะได้แฟตไปนะ100แต่ว่าน้อยมากเลย 100% แล้วนะครับได้มาแล้วโอเค เราได้สีม่วงมานะครับสีม่วงเนี่ยบวกต่อย 14% เลยนะทุกคนแล้วก็ movement speed นะครับ70 เปอร์โคตรแบบโคตรเยอะแล้วก็ต่อไปนะครับเราต้องรออีก12ชั่วโมงนะเพื่อที่จะมาทำต่อนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า12ชั่วโมงต่อไปจะเป็น quest อะไรวันนี้นะครับคือวันที่3นะครับที่เราจะมาทำเนาะซึ่งน่าจะมีประมาณ2 quest นะแล้วก็มาตีไม่ใช่มาตีเดี๋ยวแล้วก็มาคุยกับโดโจนะครับโอ้ยวันแรกๆเราพูดว่าโดจา <laughs> โอเคนี่นะครับทุกคนมันจะให้เรานะครับไปตีเจ้าทะเลนะครับที่มันแบบว่าเกิด3ตัวทุกคนเจ้าทะเล3ตัวคืออะไรนะครับทุกคนก็คือ เป็นเจ้าทะเล3ตัวนะครับ แล้วต้องไปเกาะสุดท้ายนะทุกคนแล้วเรานะครับก็ต้องเดินเรือนะครับผมจะใช้ผลมังกรนี่แหละในการที่จะไปตีนะครับพาเพื่อนมาก็ดีนะผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วเราก็หาเรือที่แบบเฟียสนะแต่ผมไม่รู้นะว่าเรือไหนดีสุดนี่ไงพี่นี่ไง
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
ตีไหมตีไหม
เอ้ย
แต่เรือห้ามแตก
ไปแล้วไปแล้วใช่พี่เรือห้ามแตก
โอ้โหแล้วก็ต้องขี่เรื่อยๆอย่างนั้น
แล้วเมื่อไหร่ผมจะแปลงร่างได้จริง แต่กูแปลงร่างยังไงนี่เดี๋ยวก่อน โอ้โหโอ้ my god
ข้างล่างแม็กตายกูแตก
เอา พี่โอ้เรือจมพี่เรือจมพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เปลี่ยนผลก่อนเปลี่ยนผลก่อน
เปลี่ยนอะไรพี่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 ตอนนี้เรามีแค่2คนนะครับทุกคน ยิงปั๊บ
ยิง
เฮ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วเลือดเหลือน้อยแล้วยิงปิ้ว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  ปิ้วเรียบร้อยพี่ warp กลับบ้านนะครับพี่พาไปเกาะให้ได้หน่อยโอเคทุกคนเราตีไปแล้วนะครับ3ตัวนะทุกคนโห และไอ้บอสที่ด่านนั้นเท่าไหร่โอเคทุกคนเรามาตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่า quest เราอ่ะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้นะก็งอมอยู่นะ <laughs> โอเคมาปุ๊บ 100% โอเค 100% แล้วนะครับเราได้สายแล้วนะครับเป็นสายสีแดงนะครับทุกคนต่อยนะครับทุกคน 12% นะครับก็คือ melee นั่นเองนะครับแล้วก็ movement speed นะครับ 60% นะโอเคต่อไปนะครับก็จะเป็น quest สุดท้ายแต่ว่า quest สุดท้ายเนี่ยมันต้องไปแบบที่เกาะอะไรเงี้ย ทุกคนเรารับเลยนะเราต้องไปที่เกาะนะครับเกาะลาวามันเกาะใหม่แล้วต้องไปหาทุกคนแล้วอีกอย่างนะเราต้องมา craft อันนี้ก่อนนะครับนี่เราต้องมา craft อันนี้ก่อนนะอันนี้นี่ทุกคนซึ่งผมไปหาวัตถุดิบครบแล้วนะไอไฟนะทุกคนก็คือแบบว่าเราหาได้ที่นี่เลยนะหา quest นะครับทุกคนแล้วกดหานันแรกนี่นะมันก็จะให้ภารกิจมานะมันจะมีประมาณ3ภารกิจอ่ะ3ภารกิจนะแล้วมันก็จะมีลูกไฟออกมานะมันจะมี ทำลายต้นไม้เนี่ย10ต้นอะไรเงี้ยลูกไฟมันก็จะออกมานะมันก็จะสุ่มๆนะทุกคนไม่รู้ว่า quest แรกของทุกคนจะเป็นอะไรแล้ว quest ต่อไปนะครับจากทำลายต้นไม้นะทุกคนก็คือนี่มันก็จะมี quest นี้ตี3ตัวเนี่ยแล้วลูกไฟมันก็จะออกมาเลย3ตัวแล้วก็3ตัวข้างล่างนะครับแค่นั้นเลย มีภาษาอังกฤษนะครับทุกคนก็อ่านดูดีๆว่ามันให้ไปทำอะไรนะแล้วก็จะได้ลูกไฟมาแล้วเราก็มา craft นะครับหาอะไรวะหานี่นะครับทุกคนซึ่งวันนี้มันจะทำให้เราหาเกาะใหม่ได้นะคือเกาะลาวานั่นเองนะทุกคนแต่ว่ามันต้องใช้คนเยอะอยู่นะในการที่เราจะไปทำภารกิจที่นู่นนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอไปเกณฑ์ทหารก่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายนะครับของโดโจนะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้เกณฑ์ทหารมาก็เยอะอยู่นะซึ่งเราก็ต้องมาคุยกันทุกคนนี่ แล้วเราก็ต้องไปตีเหมือนไปว่าไปตีบอสตรงไอ้เกาะนั้นนะครับเจอเอ้ยเจอไหนน้องเจอพี่เฮ้ยนู่นทางขวานู่นพี่นู่นในทางขวานู่นไป
ร้อย4 คูณ 100
กู4 คูณ 100ไปแล้ว
ไอ้ มังกรเร็วกว่าไหมมังกรเร็วกว่า
แม่งมาก่อนเลยกว่าเสกไปไม่ได้ยังไงมาเฮ้ยอ๋อนี่ไงทุกคนนี่ไงโอ้ยมาแล้ว
เออนี่ไงอ๋อ โอ้ยรูปร่างหน้าตา
โอเคนะครับทุกคนนี่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือถ้าเรามาที่เกาะนี้นะครับทุกคนคือเราต้องไปตีเหมือนแบบ feel แบบตีบอสอะพี่พอเข้าใจปะโอเคเดี๋ยวรอรวมพลนะรอคนมาครบรอคนมาครบโอเคเรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้ที่จริงอ่ะมันจะ มีห้องลับอยู่นะทุกคนมันจะมีแบบว่าเป็นที่อยู่น่าจะตรงนี้นะครับทุกคนนี่ถ้าเรายังไม่ตีบอสยังไม่ตีอะไรนะอันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับถ้าเราอยากให้มันเปิดก็คือเราก็ต้องมาทำ quest ก่อนนะโอเคเดี๋ยวรอคนอื่นเข้ามากันครบนะ รอมากันให้ครบอ่ะโอเคทุกคนถ้าเราจะรับ quest นะครับเราต้องกดตรงนี้นะแล้วไอ้บอสก็จะมานะแต่ว่าเรารอคนมาครบก่อนละกันนู่นไงยังไม่มาอีกแบบอีกเยอะเลยอ่ะ รอก่อน quest เนี้ยเราต้องใช้คนเยอะมากเลยนะครับไอ้โคตรเท่มังกร เท่จัดเลยน้องเมื่อกี้โอเคนะครับทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะครับเราก็จะกดรับ quest ตรงนี้นะปึ๊บ ปั๊บนี่มันก็จะ cutscene อย่างนี้พี่เห็น cutscene ปะ
เห็นดิ
เป็น cutscene อย่างนี้นะครับโอเคซึ่งมันบอกว่าให้เราระวังนะครับทุกคนมันจะมีให้ตีตรงลาวาด้วยพี่ อันนี้คือครั้งแรกของพี่เป้นะครับผมบอกไว้ก่อนแล้วก็ครั้งแรกของผมด้วย <laughs> นี่ไงพี่ตีดินั่นน่ะบอลมาแล้วบอลมาแล้วบอลมาแล้วพี่ยิงยิงยิงปิ้ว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 อาจจะกระตุกหน่อยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเหมือนแบบว่าน้องๆเขาก็ทำลายไอ้ตรงนี้นะนี่นะมันจะเป็นป้อมอย่างเงี้ย
งงเนี่ยบอกไม่ด้วยทำอะไรเนี่ย
แล้วก็ทำลายเลยนะตีมาแล้วพี่มาแล้ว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 พี่
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่มาช่วยได้ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ไปแล้วไปแล้วสองตัวไปแล้วสองตัวเอาแล้วเอาแล้วเหมือนแบบว่าเราต้องรอให้เวลาหมดนะครับทุกคนเราก็ต้องแบบเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ4วินะครับ2 1 0ไปครับโอเค
โอเค
จบแล้วล่ะผมว่านะจบแล้วล่ะว้า อะไรวะนะปึ๊บปึ๊บเก็บกระดูกพี่เก็บกระดูกพี่พี่เก็บกระดูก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 โอเคทุกคนเราต้องเก็บกระดูกนะอันเนี้ยโอเคกระดูกน่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนเราได้มา19อันปะกระดูกอ่ะโอ้ยได้มาเยอะอยู่นะ19อันทุกคนถือว่าเยอะถือว่าเยอะโอเคถ้า เราไม่ผิดนะครับประตูตรงนี้ก็น่าจะเปิดแล้วนะทุกคน โอเคนี่แหละทุกคนประตูนี้นะครับเปิดแล้วเรียบร้อยนะโอเคมันน่าจะเป็นแบบว่าประตูทำเผ่าประตูทำอะไรพวกนั้นนะครับทุกคนโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับนะครับทุกคนกลับไปที่เกาะไฮด้านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารับนะครับโดโจตัวนี้นะครับทุกคน 100% อย่าได้มาแล้วเราได้สีดำมานะครับสีดำเนี่ยคือดีที่สุดเลยนะบวก melee นะครับทุกคน 16% แล้วก็ movement speed นะครับ 80% แล้วก็หลบหลีกนะครับทุกคนเหมือนแบบสัญชาตญาณพิเศษอะไรเงี้ยบวก1ด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะเนี่ยน่าจะเป็น skill อันนี้แน่ๆเลยไม่รู้เหมือนกันโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรก็มาดูนะครับ <laughs> ว่าไงทอมแล้วเจอรี่ไปไหนอะ <laughs> แล้วเจอรี่ไปไหนอะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บเฮ้
เจดีไปแล้ว
<laughs>